ตอนแรกก็เป็นเสียงชื่นชมสุดท้ายกลายเป็นแบบเหมือนช็อตฟีลนะ ปราง กัญญ์ณรัณฮะก่อนหน้านี้ที่เธอให้เห็นถึงหน้าเปลือยแบบไม่แต่งหน้าก็สวยมาก
จะบอกว่าเราเคยนำเสนอข่าวน้องปรางไปซ้อมร้องเพลงและหน้าสด
อืม
คำว่าอ่าคลิปนี้แหละค่ะปรากฏว่าทุกคนอุ้ยหน้าสดน่ารักมากเลยนู่นนี่นั่นฉันไหนเลยคำว่าหน้าสดน่ารักน่าจะจบที่ประโยคนี้
ใช่ ครับ
อะไรเอ่ยหน้าสดสวยกว่าตอนแต่ง
อ้าว
นี่แหละปัญหาไม่น่าจะมีคำว่าก่อนตอนแต่งหลังแต่งเลยนะ
อืม
เราไปเจอน้องปรางช็อตฟีลไหมกับคำถามนี้กับคำพูดนี้เชิญครับ
ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่กล้าลงรูปที่แต่งหน้าอีกเลย อยากเป็นกำลังใจให้พี่ช่างด้วยเขาก็แต่งหน้าหนูนานอยู่ สองชั่วโมงนะเวลาออกงานอ่ะสองชั่วโมงแล้วพอเสร็จบางทีแบบแต่งไปแล้วเขาบอกไม่แต่งหน้าสวยกว่า เราก็เริ่มคิดว่าเอาไงดีจนกระทั่งหลังๆก็บอกพี่ว่าแต่งน้อยๆแล้วกัน
เป็น natural look
เป็น natural look แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัย <laughs> ของคอมเมนต์จากแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตบไปไหนมาไหนพอไม่แต่งหน้าคนจำได้เยอะเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะไม่แต่งหน้าไปไหนมาไหนคนบางคนก็ยังจำเราไม่ได้ก็แกล้งแซวว่านี่เธอเห็นไหมแต่งเยอะนี่คอมเมนต์ว่าอะไรนี่ แล้วบางทีเขาก็เหมือนแบบเคยแต่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เขาแต่งให้อีกแบบนึงเขาก็บอกประมาณนี้แหละเนาะลูกเนาะ สวยแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ดีเนาะไม่แต่งหน้าทาแป้งเด็กทาลิปกลอสก็ออกจากบ้านได้
ครับ
ของพี่นี่ถ้าเข้าบ้านจะล้างหน้าทีไม่อยากใช้คำว่าล้างใช้คำว่าขูด
โอ้โฮพี่
เพราะว่าหนาเลยแหละ
มันอยู่ที่ความมั่นใจ
คุณ จะบอกว่าอันนี้น่ารักจริงๆหน้าสดหน้าสวยจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นคือจริงๆต้องแต่งนะ
ครับ
บางเรื่องบางราวความ support ของเสื้อผ้าเนี่ย
อืม
เสื้อผ้าแป๊ดๆเราจะไม่หน้าใสหน้าสดหน้าสดไม่ไม่เข้าเพราะฉะนั้นแล้วดูที่วาระงานแล้วกันแต่ความน่ารักน้องปรางเหมือนเดิมค่ะ
มันอาจจะไม่เข้ากันใช่ไหม? จะหน้าไหนก็น่ารักครับผม
ใช่